สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมฮานอยวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนที่เราจะมารับชมนะคะทุกท่านคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่านพี่น้องคะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ ก็คือการเจาะเด่นแต่ละรอบและพี่น้องเจาะเด่นวิ่งลูดแต่ละรอบนะคะ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์บอกว่าให้ใจแยกรอบให้นะคะใจก็แยกให้อยู่นะคะแต่ละรอบแต่ละรอบนะคะแล้วทีนี้ให้ดูตัวเด่นก่อนแล้วก็ไปดูแต่ละรอบนะคะว่าเด่นสองตัวที่จะให้รอบมีหกตัวมีตัวไหนบ้างนะคะ ฟังฟังให้จบก่อนนะคะค่อยค่อยค่อยรีนะคะแล้วก็วันต่อไปก็ไม่เป็นไรนะคะเบิ่งให้เข้าใจมือหนึ่งก่อนนะจ๊ะค่อยไปมือ มือใหม่ค่อยอยากรีก็ค่อยรีนะจ๊ะเด้อ ทีนี้นะคะทุกท่านคะเรามาดูวันที่ยี่สิบเก้าก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกท่าน วันที่ยี่สิบเก้านะคะใจให้เด่นเฉพาะกิจเจ็ดและหกนะคะมาสี่ แปด เก้า เจ็ด เจ็ดค่ะทุกคนวันนี้มาคู่ตัวเจาะนะคะเจ็ดก็คือเจ็ด เจ็ดเนาะพี่น้อง มาเลขเบิ้ลประจำวันด้วยนะคะทุกคน กาชาดใจให้สามและสองนะคะมาสอง ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ตัวเจาะด้านบนไม่มานะคะมาตัวตรง มาตัวเด่นเลยนะคะก็คือสอง สาม สาม สองเนาะพี่น้องเนาะ พิเศษใจให้ห้าและสี่นอยนี้ตัวเจาะหลุดนะคะ คู่ด้านบนไม่สำคัญกันแต่ว่ามาหนึ่ง เจ็ด สาม หก หนึ่งคู่ด้านบนมาเจ็ด สาม มาหก หนึ่งนะพี่น้องมาเลขมัดรวมนะคะทุกคนวันนี้สามกับสองไหลนะคะทุกคน ไหลยาวพี่น้องจนถึงนอยสุดท้ายแต่ว่า สามก็มาสองนอยนะคะทุกคนค่ะปกติใจให้หกและห้ามาศูนย์ สี่ เก้า สอง ห้านะคะห้ามาแต่คู่ตัวเจาะ หกกับห้าไม่มานะคะมาห้า สอง สอง ห้าพี่น้อง เด่น วี ไอ พี ใจให้สองและหนึ่งนะคะมาสอง สี่ สอง หนึ่ง สี่ เจ็ดนะคะทุกท่านมาสอง หนึ่งเต็มๆนะคะพี่น้องมือนี้นะคะแล้วก็คู่ด้านบนก็มาสี่ เจ็ด เจ็ด สี่ไม่สัมพันธ์กันนะคะแต่ว่าใจก็วงไว้นะคะทุกคนคะเอาเรามาลุ้นต่อนะคะ เอฟ ซี ชอบแบบไหนชอบวิ่งลูดตัวเด่นแยกชอบมัดรวมหรือชอบเลขเด่นประจำวันเดี๋ยวใจจะบอกอีกทีนะคะว่าให้ดูยังไง นะคะถ้าสมมุติว่า นอยหนึ่งนอยสองนอยที่สามนอยเฉพาะกิจนอยกาชาดนอยพิเศษหลุดใจให้อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านหยุดนะคะ หยุดแล้วไปดูที่ไหนหยุดแล้วให้ไปดูที่มัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันตัวไหนเริ่มไหลให้ตามตัวนั้นนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปลุ้นต่อวันที่สามสิบจ้ะพี่น้องค่ะ วันที่สามสิบนะคะใจก็เอาผลการออกรางวัลวันที่ยี่สิบเก้ามาคำนวณสองตัวด้านบนให้ทุกท่านได้รับชมสองตัวคู่ด้านบน เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเอาทุกคู่นะคะถ้าใครชอบนะคะเพราะว่าสูตรนี้ก็คือสูตรเจาะเด่นวิ่งลูดเด้อพี่น้อง เจาะเด่นวิ่งลูดแยกรอบนะคะทุกท่านคะแยกแต่ละรอบให้แล้วนะคะพี่น้อง มักก็ตามได้บ่มักก็ผ่านพี่น้องมาเบิ่งค่ะหน่วยปกติแปดศูนย์สี่เก้าหน่วยพิเศษแปดหนึ่งเจ็ดสามหน่วย วี พี หกสี่สองหนึ่ง แปดบวกสี่บวกเก้าบวกแปดบวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกสามบวกหกบวกสี่บวกสองบวกหนึ่งได้ห้าสิบสาม ห้าสิบสามลบหนึ่งเหลือห้าสิบสองบวกหนึ่งได้ห้าสิบสี่นะคะทุกท่าน เจจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะใครอยากได้สามตัววันนี้ห้าสองหนึ่งถึงห้าสองเก้า ห้าสามหนึ่งถึงห้าสามเก้า ห้าสี่หนึ่งถึงห้าสี่เก้านะคะทุกท่าน เมื่อวานนี้สามตัวหลุดนะคะทุกคน มาดูค่ะสองตัวนะคะนี่คือผลลบและผลบวกที่ใจจะเอามาหาสองตัวความน่าจะเป็นให้ทุกท่านได้รับชมเพื่อที่จะเอาไปดูของแต่ละนอยกันนะคะมาดูค่ะสอง สาม สี่คือตัวท้ายนะคะสอง หนึ่งถึงสอง เก้า สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้านะคะ สาม หนึ่งถึงสาม เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ หนึ่งถึงสี่ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้านะคะทุกท่าน สอง หนึ่งถึงสอง เก้าเด้อพี่น้องเด้อเจมักสอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก สอง เก้านะคะสาม หนึ่งถึงสาม เก้า สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปดนะคะทุกท่าน สี่ หนึ่งถึงสี่ เก้าค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ สี่ สาม สาม สี่นะคะทุกคนตัวไหนที่เป็นตัวกลับใจจะไม่วงนะพี่น้องใจยานไร้ตาสี่ หก สี่ แปด สี่ เก้านะคะทีนี้ มาดู มาดูตัวเด่นนะคะพี่น้องคะตัวเด่นแต่ละหน่อยตัวนี้สำคัญนะคะคนไหนอยากให้ใจแยกรอบแต่ละรอบให้นะคะบางวันก็เข้าบางวันก็หลุดนะคะคู่ด้านบนไม่ได้เข้าทุกวันนะคะทุกคนเพราะว่าสูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะพี่น้องบ่มัก เด่นแยกนะคะก็รอดูมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันนะคะค่อยมาดูอีกทีว่าจะสังเกตยังไงเนาะพี่น้องเนาะหน่วยเฉพาะกิจนะคะเด่นอยู่ที่ศูนย์และเก้า กาชาดสี่และสาม พิเศษศูนย์และเก้า ปกตินะคะสองและหนึ่ง วี ไอ พี หกและห้า เรามาดูคู่ตัวเจาะกันนะคะทุกท่าน ศูนย์กับเก้าเฉพาะกิจวันนี้คู่ด้านบนไม่มีศูนย์นะคะมีสอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ส่วนศูนย์ประจำวันอาทิตย์นั้นก็คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์นะคะทุกท่านแล้วจะมักค่ะพี่น้องกาชาดสี่และสามตัวเจาะ สอง สาม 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 สี่ สาม สอง สี่ สาม สี่ สี่ สี่นะคะทุกท่าน มักบ่เนาะพี่น้องเนาะ พิเศษศูนย์และเก้านะคะเหมือนกันกับนอยเฉพาะกิจสอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ศูนย์ประจำวันอาทิตย์ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์แล้วแต่มักค่ะพี่น้อง ปกติสองและหนึ่งนะคะสอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สอง สาม สอง สี่ สองนะคะทุกท่านค่ะ วี ไอ พี หกและห้า หกและห้าตัวเจาะเป็นสอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า สอง หก สาม หก สี่ หก นะคะทุกท่านทีนี้มาดูมัดรวมนะคะมัดรวมถ้าไม่ชอบเด่นแยกที่จะให้คู่มัดรวมจะมีทั้งหมดหกคู่นะคะทุกคนต่อวัน มัดรวมประจำวันที่สามสิบนะคะอยู่ที่เลขสองและเลขสี่เรามาดูคู่มัดรวมกันนะคะทุกท่าน คู่มัดรวมก็คือสอง สอง สาม สอง สี่ สอง สอง สี่ สาม สี่ สี่ สี่พี่น้องคะเป็นยังไงมีคู่ใดมักบ่พี่น้อง แต่ทีนี้นะคะถ้าสมมติว่าใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทำยังไงคะนะคะให้ เอฟ ซี ทุกท่านจับเด่นแยกใส่มัดรวมได้เลยเช่นเจทำให้ดูหนึ่งนอยนอยต่อไป เอฟ ซี ทุกท่านทำเองนะคะเช่นนอยเฉพาะกิจศูนย์และเก้ามัดรวมสองและสี่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง เก้า เก้า สี่ สี่ เก้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกท่าน ใจขออนุญาตเขียนวันที่นะคะ ทีนี้นะคะทุกคนเรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านเผื่อ เอฟ ซี ไม่ชอบเด่นแยกที่ใจให้ไม่ชอบมัดรวมนะคะมันยุ่งยากหลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ เลขเด่นประจำวันนี้ใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันที่สามสิบอยู่ที่เลขสองและเลข พี่น้องเจเบ้าผิดอยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกนะคะเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะทุกท่าน เอามัดรวมมาใส่นะคะทุกคนหนึ่งกับหกนี้ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนเรามาดูนะคะ เจจะบอกวิธีการสังเกตถ้านอยหลุดนะคะทุกท่าน นอยเฉพาะกิจหลุดนอยกาชาดหลุดนอยพิเศษหลุดอยากให้ทุกท่านหยุดนะคะนอยต่อไปก็มีสิทธิ์เข้านะคะแต่ว่าการเข้ามันจะเข้ายากเดี๋ยวพี่น้องถ้าสมมุติเริ่มหลุดมาสามนอยแล้วนะคะให้ทุกท่านสังเกตดูว่ามัดรวม สองและสี่หรือหนึ่งและหกเริ่มไหลตัวไหนเริ่มไหลให้ เอฟ ซี ตามตัวนั้นนะคะทุกคนทำแบบนี้ ไปทุกวันโดยพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะคะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี เก่าท่านก็ดูน่าจะเข้าใจแล้วนะคะแต่ใจกลัว เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาท่านยังไม่เข้าใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะทุกท่านค่ะ สำหรับแนวทางฮานอยวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกท่าน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกท่านค่ะโชคโชคมันมันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า